ครับผมยอดพยัคฆ์พยัคฆ์คำพันธ์ครับ
ครับผมมีชกพิกัด
ร้อยยี่สิบสองครับ
มาสอบครั้งแรกเป็นไงครับ
ผ่านครับ
ผ่านนะน้ำหนักนี้เราคุมมากี่โล
ประมาณสองสามโลครับ
สองสามโลนี่ใช้เวลาประมาณกี่วัน
ประมาณสองวัน
ก็ถือว่าเยอะไหมสองสามโล
ไม่ไม่
สบายสบาย
ยังยังลงได้อีกครับ
ยังลงได้อีกคิดว่าชกได้ต่ำสุดเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบสิบเก้ายี่สิบ
สิบเก้ายี่สิบยังไหวนะ วันนี้ร้อยยี่สองเจอกับ
ครับ เจอกับพี่ภารกิจ
เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
ได้เห็นรูปร่างรถตัวพี่เขาแล้วเขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
ครับ เขามีแข้งแล้วก็ลูกรัดหักเหลี่ยมครับ
เออ อ่า แล้วเราจะแก้ไงดีวันนี้เจอความเก่าของพี่เขา
ก็เตรียมมาแล้วครับ
เตรียมมาแล้วนะ แล้วเราซ้อมอยู่ไหนครับ
อยู่สกาโบกี้ยิมจ็อกกี้ยิมครับ
อ่าช่องสกาโบกี้นะครูปั้มผู้ซ้อมมีใครบ้าง
ครับ มีปราบศึก มียอดขุนศึก แล้วก็มีฝรั่งครับ
อืมนะซ้อมมากี่วันเนี่ยรวมๆละ
ประมาณเกือบยี่สิบวันครับ
เกือบยี่สิบวันได้นะครับผมอ่ะถอยถอยนิดนึง แล้วเราได้ชกที่ไหนมั่งหรือยัง
ชกที่รังสิตครับ
อ่า เป็นไงวันนั้นเจอใคร
เจอกับพี่ตัวเขียวชนะนกครับ
อ่า วันนั้นชนะน็อกตัวเขียวมา
ครับ
ได้ชกมากี่ไฟต์รอบนี้
สองครับ
เพิ่งได้เคลื่อนไหวสองไฟต์ก่อนหน้านี้ชกที่ไหนครับ
ต่อยล่ามเนินครับ
อ่าวันนั้นชกกับใครจำได้ไหม
จบลาวีลาวีลูกสวน
โอ้เป็นไงวันนั้นแพ้มาก็เพิ่งชนะหนึ่งแพ้หนึ่ง
แพ้ครับ ครับ
แล้ววันนี้ร่างกายให้กี่เปอร์เซ็นต์ละ
สักแปดสิบเก้าสิบได้
เนี่ยก็เราจะเริ่มทำฟอร์มอยู่เนาะ
ครับ
อ่ะอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบเอ็ดปีครับ
คนจังหวัด
ชุมพรครับ
ปล่อยๆเท่าไหร่ครับ
ประมาณห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปด
พื้นเพเราเป็นมวย
มวยฝีมือครับเตะซ้ายต่อยซ้าย
ซ้ายหรือ อ่าฝีมือซ้ายนะ เราสูงร้อย
ร้อยเจ็ดสิบครับ
เออเราชกมวยมารวมๆกี่ไฟต์ทั้งหมดเนี่ย
ประมาณห้าสิบห้าสิบได้
อ่ะฝากพี่น้องช่วยเชียร์หน่อยครับ
ครับฝากพี่น้องช่วยเชียร์ยอดพนมเอ้ยยอดพยัคฆ์พยัคฆ์คำพันธ์นะครับ
ครับผม
ครับผม
โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมพลกิจลูกสวน
อ่าวันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่ครับพี่
วันนี้มาร้อยยี่สิบสองปอนด์
มาสอบเกินไปเท่าไหร่ครับ
เกินไปยี่สิบสี่ลดไปสองปอนด์
อ่าเกินไปสองปอนด์ชุดเดียวเลยเหรอ
ชุดเดียว
โอ้โห น้ำหนักนี้เราคุมกี่โลแล้วครับพี่ก่อนหน้านี้
ก่อนหน้านี้ก็คุมมามาสองโลสองโลครึ่ง
อ่า เอาก็มาลดอีกโลหนึ่งหน้าตาช่าง
ลด
วันนี้เจอใครครับ
ลดประมาณน่าจะช่างก่อนก่อนจะมาช่างวันนี้ก็ประมาณลดลงอีกสามโล
เออ นะ
แล้วก็มาวันนี้อีกโลมา
มาอีกโลหนึ่งนะ เราเจอใครครับวันนี้
มันได้เจอกับยอดพยัคฆ์
ยอดพยัคฆ์เคยเจอไหม
ไม่เคย
เห็นรูปร่างแล้วเป็นไง
ก็ไม่ไม่เท่าไหร่
อ่าพอฟัดพอเหวียงอยู่นะ
ครับผม
แล้วได้ดูเทปมาไหมพี่
ดู
เขา
มวยสาย
มีอะไรน่ากลัวบ้าง เออ เราแก้ไงดีวันนี้เจอซ้าย
ก็ใช้หลักเหลี่ยมใช้
เออ
ลูก อ่าเก็บอาวุธให้ดีอะไร
นะ วันนี้ฝีมือเอาอยู่นะ
ฝีมือก็โอเคครับประสบการณ์
ล่าสุดโชว์ใครมาครับ
ล่าสุดสยามชัย
อืม เป็นไงวันนั้น
ก็ วันนั้นออพลิกแพ้
วันนั้นเขาใหญ่เนาะ
ย้ายไปครับ
เออ แต่วันนี้ได้ชกเวทโอเคละ
ครับ
น่าจะดีขึ้น
ครับ
นะครับ ได้ซ้อมมากี่วันรวมๆแล้ว
ประมาณ เพิ่งรู้ตัวก็ประมาณอาทิตย์กว่า
อ่า ก็ทำร่างกายมาก่อนหน้านี้ละ
ครับสถานการณ์แบบ
อืม โอเค อ่ะ อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ทีนี้สามห้าย่างสามหกครับ
อ่า คนจังหวัด
ฉะเชิงเทราครับ
ปล่อยๆเท่าไหร่ครับ
ปล่อยหกสิบสอง
พื้นเพเป็นมวย
เป็นมวยเข่าฝีมือก็ได้ครับ
ครับผม เอาถนัดซ้ายหรือขวาครับ
ขวาครับ
สูงร้อย
ร้อยหกสิบห้าเซนติเมตร
แล้วชกมวยมากี่ร้อยแล้วพี่
ก็มีสี่ร้อยขึ้นห้าร้อยขึ้น
เออเอา ฝากพี่น้องเลยครับพี่วันนี้ช่วยเชียร์หน่อย
ครับโอเค ยังไงก็ติดตามภารกิจลูกสวนนะครับผม ขอบคุณมากครับผม
โอเคครับ ขอบคุณครับ